วิธีที่จะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงค่ะเพื่อนๆ หาที่สงบทำสมาธิเช้า สิบยี่สิบ นาที บ่าย สิบยี่สิบ นาที และก่อนนอนอาบน้ำอาบท่า อย่าทานอาหารนะคะ ให้เลิกทานอาหารก่อน สี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอน ทำสมาธิทำจิตใจจะนั่งจะนอนก็ได้ในท่าที่คุณสบายที่สุดนะคะ แล้วเปิดเพลงโมคลาสสิกโมซาร์ทนะคะ ฟังหรือจะสวดมนต์บทสวดมนต์นะ ฟังอย่างต่อเนื่องนะคะ ปิดมือถือ ปิดไฟ ปิดหู ปิดการพูดคุย ทำสมาธิให้อยู่ในคลื่นเดต้า เดลต้า ทีต้า ฝึกให้ต่อเนื่อง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ข้อสอง จินตนาการค่ะ ถึงชีวิตของคุณ คุณต้องการอะไรกันแน่ ในอดีตคุณหนุ่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ตกงานกระทันหันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณหนุ่ยมีก็คือเวลาแล้วก็พลังจิตใจนะ ก็สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธินะคะ ดึกๆ แล้วก่อนนอนก็จินตนาการถึงงานใหม่ชีวิตใหม่ที่มั่งคั่งมีความสุข สุดท้ายนะคะ ทำต่อเนื่อง มาอ่านหนังสือนะคะ มหาเศรษฐีโลก อ่านหนังสือกฎแรงดึงดูด เขาบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับสูง หนึ่ง มีฝันจินตนาการ มีฝันและจินตนาการ ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้เราได้จินตนาการ เราต้องเงียบ เราต้องสงบ เราต้องอยู่ในคลื่นของความสุข หัวใจเราต้องมีความสุข เราจึงจะจินตนาการได้ แล้วเอาให้ชัดค่ะว่าจินตนาการถึงอะไร ตอนนั้นคุณหนุ่ยก็จินตนาการถึงมี passive income มีงานใหม่ที่มีความสุข อยู่ที่ไหนก็ทำได้ แล้วก็จินตนาการถึงชีวิตที่มีอิสระด้านการงาน การเงิน เวลานะคะ เพราะเมื่อก่อนทำงานประจำนะคะ เจ็ดวัน ห้าวัน เหนื่อยมากเพื่อนๆ แต่คุณหนุ่ยก็จินตนาการถึงชีวิตใหม่นะคะ ประกอบกับตอนนั้นคุณหนุ่ยก็ดูนิตยสารฮัลโหล ดูนิตยสารมหาเศรษฐีนะว่าเขานั่งยังไง เขายืนยังไง เขาทำตัวยังไง เขาคิดยังไง อ่านประวัติคนรวยมหาเศรษฐี ก็ได้รู้ว่าคนรวยมหาเศรษฐีส่วนใหญ่เขาทำสมาธิ เขาใช้หัวใจทำงาน และเขามีฝันจินตนาการ ที่สำคัญคือเขามีความสุข มีฝันมีจินตนาการ มีความสุข และเขาเก็บข้อสองเก็บรักษาเงินเป็นอย่างดี เขาจะใช้จ่ายเงินในเรื่องที่สำคัญเท่านั้น ตัดรายจ่ายออกที่ไม่จำเป็น เขาจะตัดออก ดังนั้นนะคะ หลายคนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรตอนนี้ ตกงานผิดหวัง ขอให้คุณมีฝันและจินตนาการถึงชีวิตใหม่ของคุณ ห้ามเล่าคนอื่น เขียนค่ะ ข้อสาม ให้คุณเขียนฝันลงไป ใส่สมุดแล้วอ่านให้ต่อเนื่อง หรือจะทำภาพนะแปะที่ฝาผนังแล้วดูนะนะดูคนเดียว หรืออาจจะเขียนภาพแล้วเอาไว้ใต้หมอนนะภาพแห่งความสุขความสำเร็จกับชีวิตของคุณ ฝาก Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะ ติดตามเพจอาจารย์หนุ่ยสอนแก้ปัญหาชีวิตไป coaching ได้นะคะเพื่อนๆ ฝาก Subscribe Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับคนที่กำลังเจอวิกฤตเจอปัญหาขอให้รักษาอารมณ์ความรู้สึกและหัวใจของเราให้ดีค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน ขอให้คุณเชื่อ ดังนั้นนะ ข้อต่อไปห้ามดูข่าวลบ ห้ามคิดลบ ห้ามลงโทษตัวเรา ให้อภัยตัวเรา อย่าอยู่ใกล้คนคิดลบ ตอนนั้นคุณหนุ่ยก็ไปทำงานจิตอาสาด้วยนะคะ ไปช่วยเขากวาดวัด ปลูกต้นไม้ถวายวัดนะคะ ปลูกทำร่วมทำจิตอาสาเพื่อนๆ มันจะมีความสุขมากๆ ชีวิตเราจะมีพลังจะมีคุณค่า แล้วจักรวาลก็ส่งผู้คนสถานการณ์มาให้เราได้พบได้เจอ ทำให้เราได้รู้ว่าตอนนั้นนะก็คือต้องไปเรียนเพิ่ม เรียนเทคนิคการแต่งหน้า แล้วก็เรียนภาษาเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะที่คุณแม่เขาแต่งงานกับชาวต่างชาติ คุณหนุ่ยก็ได้รู้จักเขาพอดีนะมันเป็นโอกาสที่จักรวาลส่งเขามาเล่าคุณหนุ่ยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกันมากมาย ดังนั้นนะสิ่งที่เราจะต้องมีคือความสุขในแต่ละวันนะคะมีความสุขมีฝันมีจินตนาการแล้วเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะคะห้ามดูถูกตัวเรา ห้ามคิดลบกับตัวเรา ห้ามอยู่ใกล้คนคิดลบ ห้ามเล่าความฝันของเราให้คนอื่นฟัง มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ ดังนั้นทำสมาธิแล้วคุณจะได้สื่อสารพลังขุมทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมในตัวของคุณ ทุกอย่างบนโลกนี้มันคือพลังงานค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราอ่านหนังสือมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ อ่านหนังสือเรื่องของ The Law of Attraction อ่านหนังสือกฎแรงดึงดูด แล้วคุณจะรู้ว่าพลังงานนะคะ เราอยากจะเป็นมหาเศรษฐี เราอยากจะเป็นคนมีความสุข เราต้องเป็นคนสิ่งนั้นก่อน เราต้องเป็นคนมีความสุขก่อนนะคะ แล้วมันจะส่งออกไปพบเจอ แล้วมันไปดึงดูดความสุขความมั่งคั่งเข้ามาหาเรา ดังนั้นนะคะ ห้ามพูดว่าคนอย่างฉันจะทำอะไรสำเร็จพูดไม่ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนั้น ฉันสำเร็จ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ แม้นตกงานฉันก็จะมีงานใหม่นะคะที่สบายกว่าเก่าแล้วก็รวยนะมีความสุขได้แน่นอนแบบถูกนะกฎหมายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคน Subscribe นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่มาดูวิดีโอนี้หรือนะคะเพจนี้หรือช่องนี้คุณจะมีความสุขและมั่งคั่งอย่างแน่นอนนะคะมีความสุขค่ะ เพราะความสุขคนมีความสุขทำอะไรก็สำเร็จ อันนี้เป็นผักที่คุณหนุ่ยปลูกนะคะ เอามาโรยเปลี่ยนดินแล้วก็มาโรยนะคะผักกินใบปลูกผักทานเองค่ะมีความสุขที่สุดขอบคุณค่ะ Subscribe ค่ะ